สวัสดีครับแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะตรงกับ เช้าวันเสาร์ ที่ 28 ธันวาคม 2567 ครับอยู่กับตลาดนัดบ้านเขว้านะครับพี่น้องเด้อ ไปอีก3 มื้อ สิ้นปีครับ ตลาดบ้านเขว้าเปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์ครับพี่น้อง ปีใหม่นี่เพิ่งก็เปิดซุมื้อครับบ่ปิดได้พี่น้องเด้อผู้ใดที่มาก็มาครับ มื้อนี้วันเสาร์ครับเป็นงัว สำนักเป็นงัวเลี้ยงนะผมเห็นครับมื้อนี้หลายอยู่งัวเลี้ยงงัวงามหลายอยู่ครับงัวเลี้ยงงัว น้อยนางน้อยพี่น้องเขาเลี้ยงเขาขุน จะพาไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อเอานี่มาเบิ่งกับชาวเล่ก่อน คุณแม่
นะ
มาถามนะชาวเล่งามๆนี่เท่าไหร่เนี่ย สายชาวเล่ตัวเนี่ย โอ้ชาวเล่ตัวผู้ตัวแม่เหนือ
ตัวแม่ทั้งคู่จ้ะ
ตัวเมียทั้งคู่
จ้า ตัวเมียทั้ง
เอาเปิดร้านเท่าไหร่นี่
คู่นี้ว่าไว้20,000จ้าต่อได้
20,000 ตัวละหมื่นเนาะ
จ้า
ต่อได้ นี่เลย
ตัวนี้ทับแล้วนะคะนะ
ชาวเล่เนี่ย
จ้าแม่มันจะทับแล้ว
เป็นแม่ลูกเนี่ย
จ้าเป็นแม่ลูกจ้า
นี่ครับ20,000นะครับบนห้องไว้ซื้อเนาะ
ห้องซื้อ
ต่อได้อีกอยู่เนาะ
จ้าต่อได้อีกจ้า
ครับผมเอา อันแม่ห้อยบอกเบอร์เนี่ยนะ
095
095
875
875
3637
3637แม่ยังครับผม
ห้อยสมจ้ะ
แม่สมเนาะครับผมครับ นี่ครับลงห้องไว้ตัวละหมื่นพี่น้องต่อได้อีกอยู่ นะครับลองห้องไว้ตัวละหมื่นพี่น้องเด้อ เป็นชาโลเล่ทั้งคู่ครับเก็บเขาเลี้ยงของคุณได้
แม่ลูกดิชาโลเล่ มันอ้ายกับน้องแท้ตัวใดเป็นแม่ตัวใดเป็นลูกเนี่ย
พอกันบทเดียว
ตัวใดเป็นแม่
ตัวไทย
พ่อโจรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่อวยพรปีใหม่ด้วยปีใหม่เนี่ย
ครับอวยพรบ๊ายบายโชคดีทุกคนเด้อ
รวยๆนะ
รวยๆนำ
พ่อโจรก็รวยเป็นพ่อรวยเนาะ
ครับ คนพ่อรวย
อ้าวครับผมเอา พ่อโจรมาจากตัว
เอามา4 ตัวได้ขาย2 ตัว
ขาย2 ตัวโอ้นี่ได้2 ตัวนี่เนี่ย
ครับ
นั่นรวยแล้วรวยแล้วไอ้เท่าไรนี่2 ตัวตัวนี้ตัวผู้นี่
32 คู่นี่แม่ลูก้
ตัว โอ 32แม่ลูกโอ้ตัวละ16,000เอง
ครับ นั่นดิ
นั่นดิ ตัวเมียอันนี้ลูกเขาเนี่ย
ลูกไอ้ได้ประมาณ8 เดือน
แม่ก็ทับยัง
แม่ยังทันทับดอก ว่าลูกแรก
16,000ต่อรองได้อีกนะพ่อโจรเนาะ
ครับครับ
พ่อรวยเนาะบ่ได้
ครับพ่อรวยพ่อรวย
เอาพ่อรวยบอกเบอร์เนี่ย
062
062
421
421
5624
5624พ่อรวยบำเหน็จนรงค์
ครับครับครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับพ่อรวยครับ
ส่งถึงที่เลยกันอยู่ใกล้
ส่งถึงที่ส่งถึงที่16,000เอ้ยหมื่นตัวละ16,000 2 ตัว32,000
ๆนั่นดิ
งมึงกลัวยังวะ
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะลูกที่เท่าไหร่เฮ้ยเนี่ยพ่อ
นะครับ
ลูกมันเป็นตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวแรกเนี่ย
ตัวแรกหัวลูกแรก
ลูกแรกเนาะโอ้ แต่ลูกแม่ก็กินขาดแล้วนี่เนาะ
เฮ้ย ถ้าขายไม่ได้ก็เอาเรื่องไว้หรอกแม่มัน
กินขาดเลยนี่แม่ก็สูงเกิน นี่นะ แม่ยังว่าสาวนมสิลูกมันยังว่าสาวนมสินี่
ยังแล้วกินหนุ่มผัวอยู่
นม8 เดือนเรายังกินนมอยู่เลย
ซ้ำนั่นบ่ขายนั่นน่ะว่าอะไรไม่ขาย เนื้อ ซ้ำนั่นขายบ่ได้มันขาดทุนหลาย
เอาครับถามหาพ่อรวยนะครับเด้อเนี่ย ครับอยู่ข้อกับพ่อใหญ่เตี้ยคุณพ่อผู้ใหญ่เตี้ยมคุณพ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับเอาได้อะไรมานี่สองตัวนี่
โอ้ยว่าพื้นบ้านเองนี่แหละ
งัวบ้านเองเนาะเลี้ยงก็ได้เนื้อก็ได้เนาะได้สองทางเลย
ครับ
เพื่อตายเท่าไหร่นี่พ่อ
ว่าทั้งคู่นะว่า35,000
35,000กับตัวละ17
สองตัวครับ17,500
17,500ครับผมตัวเมียเนาะ
ครับ
ราคารองเนาะพ่อเนาะ
ครับราคาร้องต่อตามกัน
เอาพ่อฝากเบอร์เนี่ยเอา
098 234
098 234
4067ครับ
4067 พ่อเตี้ยม
ผู้ใหญ่เตี้ยมผู้ใหญ่เตี้ยมบ้านเพชร
บ้านเพชรวันนี้ตรงเนาะ
วันนี้นะลูก
อันนี้เป็นงัวสาวสีแดงนี่เหรอ
งวดสาวครับงวดสาวยังไม่ได้ทับยีหรอก
ยังไม่ทับมีลูกก็ได้อยู่ตัวรุ่นเราตัวทั้งหลังนู่นเหรอตัวผมยาวๆนู่น
นั่นมันทับแล้วเนี่ยทับท้องขาแล้วเนี่ย
มีลูกแล้วนะ
มันเลยสองตัวตัวสามขาท้องเนี่ย
โอ้มีลูกในท้องแล้วโอ้ครับครับเอาพ่อครับนี่โทรหาเรานะครับเดี๋ยวนี่อยากได้เนี่ยตัวนี้เป็นแม่สาวครับยังไม่ทับ แกลองไว้17,500ครับเป็นราคาร่องเนาะพ่อเนาะ
เอาขาสองตัว
ราคาร่องราคาต่อ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยสูง140 30 ปลายได้อยู่ครับ30 ปลาย อีกคนนึง
คัดไก่วันนั้นน่ะสนอก
ครับพ่อกับพ่อจอยพ่อจอยสวัสดีครับผมพ่อจอยอีก 3 มื้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ปีใหม่
อีกสามมื้อครับ
เอาอวยพรเนี่ยนะอวยพรให้ FC
เอ้า อวยพรปีใหม่อะเตี้ยโอ้เอา
ครับผมเอา จังหน่อย
ไอ้อย่างก่อนล่วงหน้า สุขสันต์วันปีใหม่เลยเนาะ
ขอให้รวยๆ
ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ FC ทุกผู้ทุกคน
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ปีใหม่มาแล้วก็ให้อยู่ดีแมง
ครับให้ราคา
ให้แข็งแรงทุกคนละ
ให้ราคางัวขึ้นน้ำ
ครับราคาว่าน่ะคอยขึ้นดอกกันซื้อซอยกันนะ
<laughs> แมนว่าแต่คนซื้อเนาะพอใจได้อย่างมาเนี่ยเหรอ
เออ ได้แม่ลูกมาครับ แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่น
ลูกแรกที่พอใจเนี่ย
ลูกแรกลูกแรก
โอ้งามเนาะแม่ก็ทับยังเนาะนี่เหรอ
ลูกแรกครับ ทับแล้วครับทับไปแล้วครับ
เตี้ย
แม่ทับไปแล้ว
แม่ก็ทับแล้ว
ครับ
นี่ลูกเขาอะ
อืม
เอาเห็นได้ทั้งหลัง
ดีโพดงามโพด
สีแดงจึดเลยหนาอึด
ครับ
ดูไอ้จะเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ พอจะเปิดเท่าไหร่เอ้า
เปิดไว้ 9,500 ครับ เปิดไว้ 9,500
หมื่น โอ้มาถึง
19,500 บ่ถึง 20,000
20,000ทีเนี่ย โอ้เอาครับเอาพ่อบอกเลยบอกเปิดเลยนะเอา
โตละบ่พอหมื่นซ้ำ
แมน
065
ครับ
557
ครับ
5140 ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
พ่อจ้อยน้องวรเวเนาะ โอ้ตัวนี้ก็จะได้หมื่นแล้วตัวนี้ลูกมันนี่เนาะ
แม่นเพิ่นให้อยู่
เนี่ยนะ
หมื่นน่ะ
หมื่นหายไปแล้ว
แต่ว่า บ่ทันแม่มันน่ะบ่ทันอยากแยก
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ลูกก็ให้หมื่นนึงแล้วเนี่ยแล้วแม่จะเป็นเท่าไหร่วะตัวนี้เนาะพ่อจ้อยเนาะ
เออ
ต่อได้อีกเนี่ยเอาเบิ่ง
หัวราคาเป็นหมื่นตัวละหมื่น
โอ้ นี่แม่ เอาตีตัวละหมื่นก็ยังพอได้อยู่เด้อนี่เนาะพ่อเนาะนี่
แม่น
แม่ โอ้พอซื้ออยู่เด้อนี่
ลูกตู้ดี
เต็มครับนี่อันนี้แม่อันนี้ลูกเขาครับ
หลอดกัน นี่ก็ลูกหลอด
เบิ้งลูกเบิ้งลูก
บ่แม่นที่เอาอยู่
ตามหาตัวหาแล้วครับเด้อนี่ของพ่อจ้อยครับไปตามเบิ้งของเราอยู่ครับเนี่ย
บ่ แตก
คู่นี่งามไหมของพ่อจ้อย
มันเชียงนะมันนั่นหยอด
นะครับเบิ้งดีๆนะครับเด้อนี่ลูกครับแต่พอลูกนี่ก็จิกขาดแล้วเนี่ย
ขายแล้วถือตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวบอกโจทย์ได้ขายได้บ่
เอาพ่อจ้อยครับขอให้โชคหมานครับผม พ่อกับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้พ่อกับยุตลาดหน้าบ้านข่าวนะพ่อหมานเนาะอีก3 มื้อสิ้นปี
สามมือติ
อีก3 มื้อสิ้นปี
ครับครับ
เอาพ่อหมานอวยพร FC เนี่ยนะพ่อหมาน
โอ้ยสิบอกได้แล้ว
เอาว่ารวดว่าจะว่าเป็นอวยพร เอารวยๆแค่นั้นแหละพอจบเลยคุ้มหมดนะพ่อหมานเนาะ
เอารวยๆให้ปีใหม่ ครับแม่นครับ
เอา
อืม
บัตร500สั่นเนาะ เอาพ่อหมาน
ครับ
สีตัวที่มือเนี่ย
ครับได้มาสี่ตัวครับครับสี่สาว
สีสาวสีสาว งามๆทั้งนั้นเลยอันนี้ได้เนี่ย
ครับแม่น ไอ้ตัวนี้รายละ
เอาสาวขาวแดงเนี่ย
หมู่นี้รายละ12,500 ครับสามตัว
เนี่ยสามนางเนี่ยสาวเนี่ย
แม่นครับ รายละ12,500ครับ
12,500
สามตัวครับ
นี่เนาะ
หนังดีๆทั้งนั้นเลย
งามๆทั้งนั้นเลยเนาะเขาเก็บเขาเลี้ยงยกคู่ได้อีก
ครับ ได้ครับ
โอ้พอเก็บเนาะคู่นี้เนาะสีเก็บปวดทั้งนั้นเลยเนี่ย
แม่น
สวยงามหนังดีพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับหนังดีทุกตัว
เบอร์ลึงก็ดีแข้งขาดีเบิด
ครับทางใต้ก็ดี
ตาเก็บตาเลี้ยงใส่กัน เอามาแต่ไหนมันคืออันดีแท้เนี่ยเอาขับกัน <laughs> ท่อกันดีแท้ท่านเนี่ยอันพูดนี้อันทั้งนาคนนี้คุณ
โอ้ตัวท้ายสุดนั่นตัวนั้นบ่ถึงหมื่นหรอกครับ
เชี่ยว เชี่ยวอยู่นั่น
ครับตัวนั้น9,000ครับ
9,000อ้าวเอาเบอร์มานะครับพ่อ
ครับได้ครับ
นี่ไหม เอาเบิ่งเอาครับ 0972389252 0967573435พ่อหมาแล้วนะอีแตงเนาะอ่ะ
ส่งให้พร้อมเด้อบอก
ส่งอยู่ครับคุณว่าส่ง30 โลท่านคุณว่า <laughs>
300 300
เอาพ่อหมานครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับพ่อหอยเล็กหอยเล็กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หอยเล็กได้มาจากตัวมือเนี่ย
ได้มาสองตัวครับ
พ่อกับยุตลาดนะบ้านข่าวเนาะ
ครับผม
เอาไว้พอปีใหม่ด้วย
อันโชคดีปีใหม่ด้วยครับ เด้อให้ร่ำให้รวยคร
คัรับผมสาธุหอยเล็กนำเด้อหอยเล็ก
บ ครับเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
หอยเล็กให้รวยๆ ครับผมขายดีๆนะหอยเล็กเนาะ
ครับผม
เอา นี่ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ครับ
โอ้แม่สาว
ครับแม่สาวครับ เปิดไว้14ครับ
เปิดไว้14,000อันนี้ผู้บ่าวนอนอยู่นี่เด้
ผู้บ่าวนอนนี่เปิดไว้10,000ครับ
หมื่นทวน
ครับ
เอาใครเรียกบอกเบอร์เลยนะ
061
061
นี่ยังก็
451
451
451
6887
6887ห้อยเล็กเนื้อสง่าเนาะเอาเบิ้งรายละเอียดอีกทีนึงอยู่เราหันหน้าดีตัวเนี่ย14,000
ครับผม
อีคุณดีแท้เนี่ย
ครับคุณครับ
ตัวใหญ่ เราบ่ให้ท้ายหน้าเว้ยเราบ่หันหน้ามาหันหน้ามาลามา เออสวยๆนี่ไหม นี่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 หันหน้าสวยๆลูก สวยๆเลยนี่14,000เนาะ สูงดีสูงร้อยใส่เงี้ยให้เล็กเงี้ย
สูง120ขึ้นครับ
เนาะ20ขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
แข้งขาดีซ้ำตัวเนี่ย
ครับ
แต่ยังไม่ได้สนเขาเนาะ
ครับ
เอาเมาไปใส่เอาสนเขาก็ได้
ครับ
ปียังนี่หัวปียัง
หัวน่าจะ
ใกล้เคียง
ครับใกล้เคียงครับ
11เดือนมีแล้วเนี่ย
เพราะปีเลยครับ
11 เดือนมีแล้ว
ครับ
เอาให้เรียกของมันหมานครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ฮัลโหล ทำเนี่ยก็ได้
ครับมื้อนี้ตลาดนัดบ้านข่าว วันเสาร์นี่มีกระตัวงามๆครับพี่น้องงัวเลี้ยง สาวน้อยงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องบรรยากาศ เนี่ย เขาเรียกของใครกันนี่เหรอ
อันนี้ของอัน ของ พ่อน้องครับ
เหรอเท่าไหร่บุนี่เพิ่นเปิดไว้เนี่ย
ตัวนี้เราเสียว6,500
พอซื้ออยู่เด้เนาะงาม
ตัวหน้าแล้วว่า14,000เนี่ยมั้งครับ
น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้สาวงามเนาะมางามไหมเนี่ยแอบเบิ้งเลยเนี่ย
นี่นะครับนะครับ
เท่าไหร่เนี่ยเปิดดูเลยตัวเนี่ย
เดี๋ยวว่าไป 7,000 ครับ
7,000เดียวโอ้ต่อได้อีกอยู่
ครับครับ
ตัวบุญเด้ตัวผู้บุญเด้
13,000 ครับ
13,000โอ้ตัวนี้งามนี่ของพ่อน้องเนี่ยตัวนี้
ครับครับ
สนมยัง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับหัวกำพร้าตะน้อย
พูดละ
ครับ 7,000 ครับ 7,000
7,000ราคารองเนาะโอ้งามงามงามเอาพ่อน้องบอกเบอร์เด้
0935512631 ครับ
ครับตลาดนัดบ้านข่าวเนาะ
ครับบ้านข่าวครับ
ปิดปีใหม่เปิดบ่เนี่ย
เปิดครับเปิด
เปิดเสมอบ่ปิดจ้า
ครับบ่ปิดครับบ่ปิดครับ
เอาครับผม
ครับครับ
ประมาณครับผม
ครับมันครับมัน เขาได้พูดไหม
เดี๋ยว
เขาบอกตัวไหน
บ่ได้ออกมา ครับเบิ่งบรรยากาศครับวันนี้ก็มีคนหาซื้อหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่สายผู้สายผู้
รอดมาเนี่ยก็ได้ติพอรอดเงินมาได้เลย
คือไก่มาเลย
รายเท่าไหร่นี่พ่อตัวผู้เนี่ยรายเท่าไหร่เนี่ยสายผู้สายเลี้ยงเนี่ยคุณเนี่ย
ตุ้มเนี่ยห้องไว้35เนี่ยตามตัวเนี่ย
ห้องไว้ สามตัว35ก็ตกตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นน้อยๆเนี่ย
12,000ถึงบ่บ่ถึง11,000กว่าๆเนาะ
เออครับ
เขาเลี้ยงเขาคุณก็ตัวใหญ่อยู่ด้วยเด้อเนาะพ่อเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พ่อฝากเบอร์บ่ สะดวกฝากเบอร์บ่ หามีคนมักนำเออเบอร์โทรศัพท์เอ้า
086
086
878
878
6257
6257พ่อยังครับผม
พ่อนึกพ่อนึกหนองบัวขาว
โอ้พ่อนึกหนองบัวขาวเนาะตัวละ11,500แล้ววะนี่ได้บ่
มันก็เฉลี่ยกันได้อยู่กันเฉลี่ยกัน
แม่นว่าที่ยกหมายถึงว่าถ้ายกกันเนาะ
ยกครับห้องไว้5,000 35
โอ้โหยก35,000เนาะโอเคครับเอาโทรหาแล้วนะครับเด้อต่อได้อยู่ ครับถ่ายภาพรวมถึงว่าเก็บเขาเลี้ยงครับ
เนี่ยก็ได้แค่
ตัวไหน
สองตัวก็ได้สองตัวก็หา
ตัว12,500
ตัว 2,500 แม่นบ่
แม่น12,500
บ่ต่อกันซื้อเบียร์กินเป็นลัง
แม่นอีหลีบ่นกลังมาซัดเลย
บ่ต่อซื้อเบียร์กินเป็นลังเนาะโอ้ยงัวตัวบักใหญ่เนาะป๊าดราคางัว เอาคนกำลังเบิ่งกันอยู่ครับ เอาอยากได้โทรหาเรานะครับเด้อบ้านเราอยู่หนองบัวขาวนี่แหละ สามตัว ชื่อพ่อคุณพ่อพ่อสวัสดีครับผม พ่อได้ลูกบัสงามมาสองตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับ
ครับผมรายเท่าไหร่พ่อเนี่ย
มา30,000คู่เนี่ยครับ
ตัวละ15,000
ครับผม
ยกเลยเนาะ
ครับเอาพวกคู่เลยต่อรองได้ครับผม
ตัวได้อีกอยู่เนาะ
ครับ
งามอยู่เนี่ยจากปีจากเดือนแล้วเฮ้ยเนี่ย
เอาหัวเก้าเหรียญนี่แหละ
เนาะมันเป็นงัวทับงัวหลอดสิพ่อ
ครับลูกหลอดครับ
มีใบบ่เหรอ
มี
มีอยู่หัก
ลู
อยู่ในรถเนาะ
กมดแดง
โอ้เตี้ยทั้งสองตัวเลยบ่ครับ
ครับ
เบือเบือลึงครับเนี่ยเบือลึงลูกหลอดของเราอีหลีแล้วครับเนี่ย นี่เนาะปัดเลยเนาะ
มา 30,000ต่อรองได้ครับผม หัวอยู่บ้านข่าวเนี่ย
งามของเราอยู่ครับเนี่ย
หลังตลาดแรงหลังตลาดเย็น
เครื่องดำเนาะเครื่องอมไว้นึงแข้งขาดีขาใหญ่
ครับ ครับ
ต่อได้อีก เอาอีพ่อบอกเบอร์นะฝากเบอร์นะเอา
อะไรครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะให้มีคนมักน้ำ
โอ้ยจำเบอร์ผมก็ได้เบอร์
จำได้บ่เอาเบิ้งดูหามีคนมักเด้ เนี่ยเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งทำบุญให้อีก ครับ ครับ เป็นยังไง ไม่ได้ขายงัวอยู่ ขายงัวแล้วเขาจะไปเออครับครับขอบคุณครับ
เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรมานี่
09
เบอร์โทร
ตัวล่างกับตัวล่างง่ายดี
อ๋อนี่นะเบอร์โทรของคุณพ่อนะครับเนาะนี่ครับเจ้าของเพื่อนเพื่อนบอกว่า
ไป สามมิตรฟาร์ม
สหมิตรฟาร์มโรงพิมพ์บ้านเขว้า098 097 6351 098 097 6351เนาะ
ครับ
นี่บริการรับส่งของบนนี่ครับเพิ่งไหน
ครับผมครับผมได้ราคาส่งพร้อม
เอา อาโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยครับเอา นี่ตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ตัวหนึ่งนี่ก็หนาลึกดีนะพ่อเนาะหนาลึกดีอยู่ นี่ตัวหนึ่งครับ เราห้องไว้หมื่นตัวละ15,000ครับสองตัว30,000คันได้สองตัวยกได้อีกลดได้อีกได้สองตัวนี่
ลด
ตรงๆอ่ะ
ได้ก็ถูกใจกันราคาส่งพร้อม
เอาว่าไว้ตัวละ15,000ถ้าสองตัวนี่มีโอกาสยกได้อีกอยู่เนี่ยลดได้อีกอยู่ ตัวเราเอาครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยงามอยู่งามของเราอยู่เนี่ย งัวยัง7-8 เดือนนี่แล้ววะนี่คือพ่อ ยังไม่ถึงปีหรอกเนาะบางทรงกันเนาะ
ครับ ลูกไอ้มดแดง
ดูเรื่องดีแข้งขาดี เมื่อนี้มีกระตัวงามๆนะครับพี่น้องเข้าตลาดบ้านขาวครับ มีตัวงามๆเลย
ไทยดีไทยดีนะคนพี่น้องมัน มัก
ไทยเพิ่งไทย
ถ้าดินเปลียงอ่ะก็ได้ขนมไทยขนมแล้วไม่เอา
โอ้บ่ยากบ่ยากครับเอานี่ครับเบิ่งงามๆนะพี่น้องเด้อเนี่ยมักนำเราอยู่นี่ครับเนี่ยเจ้าของ
เออ
อยากได้โทรหาเรานะครับเด้อเราอยู่บ้านขาวนี่แหละครับกันถูกใจเราก็ส่งฟรีได้พร้อมอีกคุณละ แต่ราคาตกลงกันได้อะ โอ้สหมิตรฟาร์มเอาขอบคุณครับผม ครับเบื้องแม่สาวน้อยครับตัวนี้สูงประมาณ118ถึง120พี่น้อง เจ้าของเปิดไว้ 11,000พี่น้อง11,000เป็นงัวแดง เดี๋ยวสิถามเจ้าของเบอร์เพิ่นให้ เนื้อหนังดีคุณเชียงครับพี่น้อง เพชรดำตามลึกเลยพี่น้องดูได้เนี่ยนั่นน่ะ หนังหนาพ่อแม่ ครับเปิดไว้10,000 กับ 1,000พี่น้อง เบอร์โทรศัพท์บอกกับเบอร์0983460287 0983460287ได้พี่น้องเด้อ อยากได้โทรหาครับผม เปิดบรรยากาศท้ายปีพี่น้อง ตลาดบ้านเขว้าเปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์พี่น้องเด้อเดี๋ยวสอบถามให้ดุลกัน พ่อกับของตลาดเพิ่นละ ให้ดุล พ่อกับให้ตองตลาดให้ดุลสวัสดีครับผม เป็นไงปีใหม่
โอ้ปีใหม่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ครับ
เปิดทุกมือวะ
แต่ว่าอยู่ดีกินดีอยู่หากบ่ค่อยมีแฮงปานใด
ขายเปิดทุกมือบ่เนี่ย
เปิดทุกมื้อครับ
ครับผม
บ่ปิดจักมื้อดอก
เอาขอให้รวยๆนะให้ดุลเด้อขอให้ลูกค้าหลายๆครับผม
ครับ
เอาไว้พอให้ลูกค้า FC เนี่ยนะ
ให้โชคๆหมานๆทุกคนเด้อเอาเจ็ดเลยให้แข็งให้แฮงอันนั้นก็แข็งพร้อม
ครับ เอางัวมาขายหลายๆเนาะเอาครับขอบคุณครับให้ดื่มครับ
ครับครับ
โอ้อันนี้ก็งวด แม่สี
ครับเบิ่งสายผูสวยๆพี่น้อง พ่อพันธุ์ว่าที่พ่อพันธุ์สวยๆพี่น้องเด้อ เบิ่งงามๆครับบ่เห็นเจ้าของคนดอกครับพี่น้อง เป็นราคาเท่าไหร่บุญเนี่ย ถามเพิ่นเบิ่งให้ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอปิดคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้กับตลาดนัดบ้านขาวไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ